Audio Jungle.
ที่ห้องประชุมกลุ่มบริหารงานบุคคลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการจัดพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายและเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี 2560 ต่อหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 10 กรกฎาคม 2561 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ห้องประชุมมะขามหวานสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1โดยมีผู้เข้ารับพระราชทานทั้งสิ้นจำนวน 182 คนแบ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายจำนวน 56 คนและเหรียญจักรพรรดิมาลาจำนวน 124 คนสำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับนี้เป็นสิ่งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานมอบให้แก่ข้าราชการเพื่อเป็นบำเหน็จตอบแทนความชอบในการทำคุณงามความดีและการทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะตลอดมาจึงเป็นสิ่งที่มีค่าและเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการตลอดจนวงตระกูลของผู้รับที่มีความภาคภูมิใจข้าราชการควรมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณช่วยกันปกป้องสถาบันและน้อมนำแนวทางที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างมาใช้ในการทำงานเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่การพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป